วันนี้คุณพ่อกลับมาไหมคะ
คุณพ่อจะเดินทางกลับมาวันนี้ไหมครับ
วันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ไม่แน่ใจแต่ว่ากลับมาแน่นอน
แล้วจะไปรอรับคุณอิงจะไปรอรับด้วยไหมคะไปรอรับ
ไม่พอดีวันนี้ติดงานนะคะตอนบ่ายคงไม่ได้ไปรับขอเดินด้วยได้ไหม
ฟ้องประชาชนค่ะ ค่ะ ท่านนายก วันนี้ท่านนายกก้าวเข้าสู่ 39 ปีแล้วนะคะ ด้วยความปรารถนาดี เรามาอวยพรวันเกิดท่านนายก และขณะเดียวกันอยากให้ท่านรับของขวัญของพวกเรานะคะ ท่านไปเถอะค่ะ ไปใช้ชีวิต ที่เหมาะสมกับวัยของท่าน เหมาะสมกับสถานะของท่าน ได้เห็นหน้าท่านในการไต่สวนที่ศาลพวกเราก็สงสารท่าน แต่ว่า ก็คงไม่มีใครช่วยท่านได้นอกจากตัวท่านเอง จึงมามอบของขวัญ ขอให้ท่านไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสามีและลูกให้เหมาะสมกับวัยสถานะและความเป็นแพทองธารชินวัตร นะคะ